สวัสดีค่ะ
อ้าวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องมุกนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการอาหารแช่แข็งนะคะ
โอ้ยจริงเหรอคะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นหรือเปล่าคะที่วันนี้ได้ผ่านตัวมาเป็นแขกรับเชิญ
โอ้โหรู้สึกดีใจอะค่ะเพราะว่าเพราะว่าเป็นพิธีกรไม่เคยได้
ก็ เออไม่ได้ถามอะเนาะ
ฮะ
<laughs> ก็วันนี้จะถามคำถามน้องมุกมากมายหลายคำถามมากเลยเพราะว่าเนี่ยได้ข่าวว่าน้องมุกจะมีมินิคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นครั้งแรกวันที่เท่าไหร่เหรอคะ
ใช่มาเลย ใช่ค่ะวันที่หนึ่งมิถุนาค่ะ
อ๋อแล้วบัตรราคาเท่าไหร่บ้างอะคะ
มีสองพันพันห้าพันแล้วก็หกร้อยค่ะสำหรับอายุต่ำกว่าสิบแปด
อืมอย่างนี้นี่เองแล้วคอนเสิร์ตเนี้ยมีชื่อคอนเสิร์ตว่าอะไรคะ
ชื่อว่า Mango Shake ค่ะ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เอาไม่ไม่ได้อะ
Mango
Mango
Shake
Shake ค่ะ
<laughs> ทำไมต้อง Mango Shake อะคะน้องมุก
อ้าว ก็อันนี้อะไรคะ
มะม่วงหันข้างนิดนึงค่ะ
<laughs>
<laughs> มะม่วง
คือสังเกตคางค่ะ
ฤดูกาลมะม่วง
ใช่ เออ ก็เป็นแบบ mango ไง ก็ shake ก็คือ ก็แบบมันก็ได้หลายความหมายอะไรเงี้ย
อื
ก็เหมือนกับว่าคือจะเป็นแบบว่ามะม่วงปั่นก็ได้ก็คือรวบรวมหลายอย่างเข้ามาในคอนเสิร์ตที่อ่าของของมุกแล้วก็ก็
ม เออ
shake ก็หมายถึงว่าหรือแบบว่ามาเป็นความสนุกสนานอะไรอย่างงี้ก็ได้
อื มแล้วได้ข่าวว่าคอนเสิร์ตนี้มีแบบแขกรับเชิญที่แบบเลิศมากแล้วก็สวยมากแล้วคิวทองมากนี่คือสละ
จริงเหรอคะ
สละคิวมาคือใครเหรอคะ
โอ้โห คือคิดไม่ออกเลยค่ะพูดขนาดเนี้ยล้อเล่น
<laughs>
<laughs> มีพี่ฟุกกับแตงไทยอ่าพี่ฟุกก็
อ่า
มาเป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็อาจจะมีร้องเพลงด้วยกันสักเล็กน้อยอ่ะก็เราไม่ค่อยได้ร้องเพลงอะไรด้วยกันเลย
อืม
นี่ก็ครั้งนี้ก็อาจจะแบบว่าพิเศษหน่อยก็จะได้ร้องแล้วก็จะเต้นไหมก็ไม่บอกอ่ะก็ด้วยกันนะนะก็
ค่ะ อืม ไม่บอกเนาะ
มีไฟกันเล็กน้อยก็ต้องมาดูนะคะส่วนแตงไทยก็เป็น
ต้องมาดู
นั่นแหละมันก็ต้องมีสิเออต้องมาดูเดี๋ยวก็รู้เองแหละว่าทำอะไรกันอ่ะ
เออ อืมแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆมั้งคะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่า อ่าวิดีโอคอนนี้นะคะก็อยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะเพราะว่าตั้งใจ
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ตั้งใจที่สุดค่ะแบบ
<laughs>
<laughs> เป็นไรคะ
อ่ะต่อค่ะ
ก็ตั้งใจค่ะก็ครั้งแรกไงเออก็ ซ้อมเต้นซ้อมร้องแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ผ่านไป ก็ตอนนี้ก็เหลือซ้อมให้แบบว่ามันมันเข้าแบบเข้าไงดีอะ
เข้าที่เข้าทาง
เข้าที่เข้าทางอะไรอย่างนี้ก็
อืม
ยังไงคิดถึงกันก็มานะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาเจอมุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้
ค่ะ บัตรตอนนี้เหลือเยอะไหมคะ
เพราะว่า เดี๋ยว อุ้ยอย่าพูดเลย ยังจะหมดแล้วเหรอ
<laughs> จริงเหรอคะ
ฮะอันนี้
จะหมดแล้วจริงเหรอคะ
อันนี้เรียนรู้มาจากพี่ฟุกค่ะตอนตอนแรกตอนแรกว่าจะพูดความจริง
<laughs> ผ่านค่ะ
ต่อค่ะ
ต่อค่ะ
แล้วก็ ลืมแล้วเนี่ยพูดอะไรเดี๋ยวก็บอกว่า ก็บอกว่าอยากให้มาค่ะ คนที่ยังไม่เคยมาก็มาก็ได้นะคะแล้วก็ลองมาดู
อืมค่ะ
ก็อยากบอกว่าคุ้มมากเลยคอนเนี้ย พูดเลยว่าทำทุกอย่างในคอน
อืม production ยิ่งใหญ่ แปดสิบล้านบาท
<laughs>
<laughs> นี่คือ
ทำอะไรเนี่ย
กะ กะค่าแบบเวที เอ เอฟ เลยหรือเปล่าคะ
<laughs> อย่าเยอะได้บ้างไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย
<laughs> พอหรือยังล่ะ
พอแล้ว
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องมุกมากๆนะคะที่ให้สัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ ขอดูหน้าพิธีกรด้วยนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรของเรานะคะหนึ่งสองสามฟึ้ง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 
ค่ะ ฝึบ
เช่
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะหยุดไม่ได้ค่ะเร็ว
มามาเราขอเช็คด้วยค่ะ เช็คด้วยค่ะ เช็ค
ๆอ่ะ
ตาหนังเลย
แกเหรอ ถามว่าเห็นอะไรไหม โอเค
สวัสดีก่อนสวัสดีหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
แล้วก็ นะ ดีค่ะ
บาย